الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفاكم كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่มีเกียรติและเป็นที่รักใคร่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนอื่นรวมกันชูคุณพระคุณต่อเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากมาย เดี๋ยวเราจะส่งให้เรานั้นได้มี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาสู่ความรอห์มะ เนียมัตและก็บารอกาต ให้กับเราทุกๆคน มีโอกาสได้มารวมกัน ละหมาดวันศุกร์กันอีกครั้งหนึ่งในรอบสัปดาห์นี้และยิ่งไปกว่านั้นก็คือให้เราและครอบครัวนั้นได้เป็นครอบครัวที่อยู่ในหลักในกรอบของศาสนาอิสลามของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเห็นได้ว่าแต่ละวันศุกร์นั้นก็จะมี ไม่ว่าใครก็ตามได้ขึ้นมาทำหน้าที่เรียกร้อง เชิญชวน ผ่านการอ่านคุตบะห์ นะครับก็คงจะละเลยไม่ได้นั่นก็คือการเรียกร้องไปสู่ความยำเกรงไปสู่ความตักวามันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเข้มแข็ง นั่นหมายถึงว่าที่อัลลอฮฺฮักกอตุกอติ ให้เรานั้นจงมีความตักวามีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นความยำเกรงที่แท้จริงเป็นความยำเกรงที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เรานั้นมีความสามารถที่จะกระทำได้อิตตะกุลลอฮ์ฮะมัตตะตอตุมให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่าที่เรานั้น ตามความกำลังความสามารถของเรา พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การส่วนหนึ่งจากการที่เราจะ ยกระดับความศรัทธายกระดับความตักวาให้มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองทางหนึ่งส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เรานั้นเป็นบ้าผู้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นและก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือการศรัทธาต่อหลักการอีมัน ในรุกนอีมัน ที่ ศาสนาของเราได้กำหนดเอาไว้ และการศรัทธาของประการที่เราทราบกันดีตั้งแต่ข้อหนึ่ง จนกระทั่งมาข้อที่6และข้อรองสุดท้ายนั้นก็คือการศรัทธาต่อวันกิยามะห์ การศรัทธาต่อวันสุดท้ายของดุนยานี้ การศรัทธาต่อวันที่เราทุกคนจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งมีหลายๆองค์การในอัลกุรอานสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์องค์การที่281ที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากหลายๆอายะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเรียกร้อง ได้ทรง เชิญชวนเราบรรดาผู้ศรัทธานั้นจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าววัตตะกูยอมันตุรญะอูน วัตตะกูสู่เจ้าทั้งหลายโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมีความยำเกรง จงมีความกลัว ยอมันกับวันวันหนึ่ง ยอมันตรงนี้ก็คือยอมุนอาคิรก็คือวันกิยามะห์วันสุดท้ายนั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องเชิญชวนเรานั้นให้มีความกลัวให้มากๆให้มีความยำเกรง อุลามะมุฟัสซิรินเขาก็ได้ขยายความวัตตะกูก็คือวะซะรูอายุฮันนัส สู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงมีความสะพรึงกลัววะซะรู อายุฮันนัส โอ้มนุษย์ทั้งหลายนั้นจงได้มีความสะพรึงกลัว ให้เรามีความรู้สึกว่าเรานั้นตากลัว เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตบนดุนยาเนี่ยเราไม่ห้ามที่ทำนั้นไม่ห้ามที่ทำนี้ มีห้ามที่ไปตัดย่างช่วงที่ว่า มีโรคระบาดว่างั้น ให้เรากลัวแบบนั้น ให้เรามีความรู้สึกว่าเรากลัวกลัวได้กลัวว่าเรานั้นถ้าไปแค่ไปตัดย่างไม่พออย่างหญิงไปนองมุสลิมะ อย่างเขาบอกว่าโรคนี้มันเจาะจง เพศหญิง เป็นส่วนใหญ่ บ้านเราบอกว่าถ้าว่าเป็นผู้หญิงเลยก็หมายความว่าโรคชอโรคขาแต่ถ้าเป็นคนชาย ยังชวนเรียก จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าไม่ห้ามไปป่ายา ถ้าไปก็ไม่กับว่าต้องไปสองคนต้องมีคนไปเฝ้า ใดไม่ไปเลยก็เรามีความสะพรึงกลัว เรามีความกลัวเรามีความกลัวกลัวใดกลัวว่าถ้าไปแล้วเกิดว่าโรค มัน ทำลายขึ้นมาก็จะทำให้เกิดอันตรายกับเราเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับหลายๆคนก่อนหน้านั้นเกิดการเปรียบเทียบเกิดการเทียบเคียงเกิดมาเป็นกรณีตัวอย่างเลยทำให้เรานั้นเกิดมีความสะพรึงกลัวขึ้นมาก็เลยไม่เป็นสัญญาณขึ้นมา ต่อไปก็ไปนู้นแล้วก็ว่าเจ๊งๆต่อไปรู้ไม่ไปเลยนั่นคือความสะพรึงกลัวนั่นคือความกลัว ทีนี้แต่ว่ามันต้องข้ามด้วยว่าการกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับการกลัวสิ่งมักลุกต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมานี้นั่นย่อมมีความแตกต่างกัน หมายถึงว่าการกลัวมักลุกอื่นๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มันก็คือเราพอเรากลัวเลยเราก็ไม่เข้าใจ พอเรากลัวเลยเราก็จะไม่ไปห้ามันจะไม่ไปตบมันพอเรากลัวมัน แต่ว่าในทางตรงข้ามสำหรับการภักดีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเรากลัวอัลลอฮฺถ้าเรายำเกรงอัลลอฮฺ มันตรงกันข้ามกันเลย กับสิ่งที่กล่าวมา กับมักลุกอื่นๆนั้นการกลัวอัลลอฮฺเราจำเป็นจะต้องเข้าหา เราจำเป็นจะต้องสร้างความใกล้ชิด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการผ่านมาถึงอิบาดัตที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสากันที่ว่าอิบาดัตถึงจะนำมาถึงความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดก็คือการมายัง การขอพร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราเข้าใกล้ พอทุกครั้งที่ว่าเราทำการละหมาดนั้นก็ถือว่าเรานั้นกำลังเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นน้องผู้ร่วมจมาที่มีเกียรติของอัลลอฮฺเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งจากการที่เราจะได้มาถึงความตักวาถึงความอีหม่านเพิ่มขึ้นนั่นก็คือการที่เราจะต้องศรัทธาในรุกลหกประการและก็หลังจากอะไรข้อก็คือข้อที่เราจะเน้นวันนี้ก็คือการศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์ ต่อการศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์นั้นหมายถึงว่าคือการศรัทธาต่อวันสุดท้าย คำว่ากิยามะฮ์วันสุดท้ายเทวานั้นมันไม่ได้หมายถึงว่าแค่เพียงว่าเป็นวันสุดท้ายแต่เพียงอย่างเดียวแต่มันมีอะไรมากมายในคำว่ายอมันกิยามะฮ์ เมื่อวันกิยามะฮ์ปรากฏขึ้นนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในอัลกุรอานมาหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับบรรลุ ที่บอกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ ถึงมันเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราศึกษาและเรียนรู้พยายามดึง วิถีชีวิตของวันกิยามะฮ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ เอามา เทียบเอามาเพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเราที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะทำให้เรานั้นได้เกิดความสะพรึงกลัวขึ้นมา ทำให้เรานั้นได้มีการเตรียมความพร้อมขึ้นมาว่าฉันคงจะประโยชน์ตรงนั้นไม่ได้แล้วฉันคงจะประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้แล้วฉันคงไม่พอปนันฉันคงไม่ชอบปนี้ แน่นอนนี่คือ แต่ว่าในทางตรงข้ามถ้าเราไม่เคยยึด ยกเรื่องเหล่านี้มาเป็นประเด็นในการพูดคุยกันบ้างถ้าบางที่เราก็ลืมไปว่าโอ้ การศรัทธาต่อวันกิยามะห์นี้มันมีผลต่อเราอย่างไรบ้าง เป็นน้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่มีเกียรติของอัลลอฮ์วัตตะกูยะมันตุรญาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ส่วนหนึ่งก็คือการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องให้เรานั้นได้มีความตักวามีความยำเกรงในวันวันหนึ่งถึงวันนั้นนั้นตุรญาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์เราทุกคนต่างก็จะต้องนำกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเราทุกคนจะต้องกลับไปสู่วันนั้นอย่างแน่นอน โดยที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ มันเป็นสัจธรรมที่ชัดเจนชัดยิ่งกว่าชัด ส่วนเรื่องจากการที่ผมบอกว่าเราทุกคนกำลังจะกลับไปสู่พระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่เริ่มเกิดจนถึงณวันนี้ไว้ตอนนี้นั่นส่วนเรื่องที่ได้ชัดนั้นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันมาตะฟะกัดกิยามะตุฮู ใครก็ตามที่ว่าเขานั้นได้ประสบกับความตาย ใครก็ตามมันมาตะ ฟะกัดกิยามะตุฮูใครก็ตามที่เขาได้ประสบกับความตายดังนั้นความตายนั้น ดังนั้นวันกิยามะห์ก็ได้เกิดขึ้นแก่เขาแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้ประสบกับความตายนะแสดงว่ากิยามะห์ตรงนี้ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวได้เกิดขึ้นแก่บุคคลคนนั้นแหละ ส่วนใจในวันนี้ทุกๆวันบ้านเราบ้านเขาบ้านเขาบ้านเราเป็นน้องเราเป็นน้องเขาเป็นน้องเขาเป็นน้องเราแต่ว่ามันยีถึงกับเราสักทีแล้วทีนี้ โดยอายุให้ด้วย สถานภาพด้วยความเป็นจริง ด้วย การเวลาด้วยความร้อนสรีระร่างกาย มันต้องบอกถึงความว่าสักวันหนึ่งซึ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัตตะกูยะมันตุรญาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุม หลังจากที่เรากลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วซุมมะตุวัฟฟากุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เกิดความสมบูรณ์แบบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้ชี้ให้เห็นถึงผลงานกุลลุนัฟซินกับทุกๆชีวิตตัวใครตัวมันเลย ดุนยานี้เราสามารถอาดีนนาซีฮะเตือนตักเตือนผมตักเตือนเพื่อนเรารวมชีวิตในสังคมด้วยกันเราก็พึ่งพาอาศัยต่อกันในและในเรื่องแต่วันกิยามะห์ต่างคนต่างก็กุลุนัฟซินมากัซบัตทุกชีวิตนั้นจะต้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เรานั้นได้เห็นถึงความสมบูรณ์ ในสิ่งที่เราได้ค้นคว้าตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนดุนยานี้ มันข่าวจุดประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่แต่เราบอกว่ามาคอลัตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดุนเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาบนโลกนี้เพื่อมาจุดใดเว้นแต่เพียงว่าให้ยินและมนุษย์เหล่านั้นทำการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น พี่น้องผู้ร่วมญะมาอะห์ที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อวันซืนผมเป็นเปิดหลายๆกล้องนี่หลายพวกเราคือรวมคนปัญจอ ก็เป็นของใครก็ไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนลงเข้ามาลงกลายเห็นว่ามันได้สาระมันเป็นข้อฉุกคิดนี่คือที่มาของคุตบะห์ในวันนี้พอไปเห็นเรื่องนั้นต้องเล่นเรื่องนี้มา ลายที่เขาลงเรื่องอะไรไปน้องพี่น้องอะไรคนใจเห็นบอกละเป็นรอยๆที่เพิ่มเองแต่ว่าพี่น้องจะคิดตามหรือไม่ ในสิ่งที่พี่น้องเขาแสดงเจตอารมณ์ว่า ว่าชีวิตความเป็นอยู่ณวันนี้บนโลกนี้มันก็ยกประมาณนี้ ซึ่งหลายนั้นก็คือเขาได้ลง โลกรถไฟ แล้วการเขาโพสต์เขาก็เขียนตรงนั้นว่า นี่คือสถานีดุนยา นี่คือสถานีดุนยา ถ้าว่าเราเคยเห็นรถไฟเรารู้แล้วเนาะ เขาจะแลกออกไปถึงสถานีเขาจะแลกกันแล้ว ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับจานจันรถขบวนจานจรามารอจานจรานั้นมารอจานจรานี้อันนี้เขาก็ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นแนวนักที่เป็นแนวการตักเตือนที่รูปแบบนี้คนได้คิดถือว่าใช้ได้ พอเราอ่านทุกโอ้มันฉาย ก็เพียงมันว่าในไลน์นั้นเข้ารวมคนเด็กใครเข้ามาลง สวัสดีรู้สึกว่าจะเป็นอิหมัมที่สวัสดีเลยก็เลยอาจจะ เป็นอิหมัมเป็นคนข้อความที่มาลง นะครับอย่าลืมว่าการลงเรื่องราวแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ให้เราได้ระมัดระวังด้วย เพราะบางทีในรายรวมคนนี้ไล่คนก็พูดว่า เบื่อหน่ายและใจเพราะว่าบางเรื่องบางคนเนี่ยลงไปรายสาระ ลงอะไรก็ไม่ไปลง ลงงามๆก็ลงไปเหมือนกัน อย่าลืมว่าการที่เราลงไปนั้นปุ๊บนะบอกเขาเรียกว่าใครลงนี้เขาเรียกว่า ทำให้เกิดความด่างพร้อยขึ้นมาทำให้เกิดแรง